ขอเชิญเอจิราด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เอจิรานะคะ ก็วันนี้เอจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง Givers Gain นะคะ ก็ผู้ให้ย่อมได้เป็นผู้รับเสมอนะ Giver Gain เนี่ยทั้งหมดประมาณ 5 หัวข้อย่อยนะคะ คราวนี้เอก็อยากให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ลองคิดดูว่า 5 ข้อที่เอจะพูดถึงเนี่ยมีตรงไหนที่ตรงกับตัวเราบ้าง ข้อแรกนะคะคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเริ่มต้นมาจากเพื่อนพี่น้องหรือว่าเพิ่งรู้จักกันเนี่ยเราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้อย่างวันนี้นะคะเอก็ยกตัวอย่างคือเอกับน้องเมย์เนี่ยเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่รู้จักกัน ได้ชวนน้องเนี่ยเข้ามาอยู่ใน bni Chapter นี้ เพื่อสานต่อในธุรกิจไปด้วยกันได้นะคะสไลด์ต่อไปก็คือการเพิ่มโอกาสข้อแรกนะคะ คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนน่ะก็คือเรารู้จักกันผ่านการเรียนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็โงานกันตลอดเอก็เลยชวนน้องเข้ามาอยู่ใน bni ด้วยกัน พอได้มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยมันก็เกิดโอกาสการขายและการแนะนำลูกค้า เป็นการบอกต่อในกลุ่มธุรกิจของ A เอก็แนะนำน้องเป็น joint venture ค่ะทำงานร่วมกัน ส่วนของ A จะเป็นงานปรับปรุง renovate บ้าน ก็ได้น้องเมย์เนี่ยแหละค่ะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาไม่ว่าจะปูกระเบื้อง การแก้หน้างานปูกระเบื้องบอกลูกค้าได้เลยว่าของเขาดีจริงๆนะงานเราออกมาสวยไล่ต่อไปค่ะน้องเนี่ยเข้ามาอยู่ใน bni นะคะสิ่งแรกนะคะที่เห็นถึงความพัฒนาของตัวน้องเนี่ยคือเขากล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในจุดที่ตัวเองไม่เคยอยู่ไม่เคยเห็นเปิดมุมมองใหม่มีการเพิ่มทักษะในการเรียนรู้การอบรมต่างๆรวมทั้งได้เรียนรู้จากพี่ๆเพื่อนๆในสมาชิกของเราตัวน้องเองเนี่ยก็มีการพัฒนาในการทำงานของตัวเองเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มธุรกิจยอดขายของตัวเองเพราะหนึ่งคือเป็นการบอกต่อเรื่อยๆว่าน้องทำดีมาโดยตลอดสไลด์ต่อไปค่ะพอการขยายเครือข่ายพันธมิตรเนี่ยทำให้ตัวน้องเองเนี่ยมีศักยภาพนะคะขยายช่องทางตลาดธุรกิจของตัวเองรวมทั้ง A ด้วยเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกันส่วนข้อที่5เนี่ยเชื่อว่าตัว A กับน้องเมย์เนี่ยมีความคลิกกันที่เหมือนกันก็คือการสร้างมิตรภาพช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอไม่ว่างานนี้เราไม่ได้รวมทีมกันแต่เราก็ยังมีการคุยกันอยู่แทบจะทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้คุยกับเมย์เนี่ยชีวิตเอเหมือนแบบขาดอะไร <laughs> คือต้องโทรหากันอยู่เรื่อยอะค่ะมันเป็นความอุ่นใจมากกว่าที่มีน้องคอย support ตัวอย่างนะคะก็คือเคสล่าสุดบ้านลูกค้าที่อ่อนนุชนะมุงหลังคายังไม่เสร็จปรากฏว่าวันนั้นอ่ะฝนก็ไม่รู้เป็นอะไรตกทั้งวันน้ำมันก็เลยไหลเข้าบ้านลูกค้าน้องเองเนี่ยพอทราบถึงปัญหาเขาไม่รีรอค่ะเขาโทรหาเอได้เลยว่าพี่หนูเข้าไปช่วยนะเดี๋ยวยังไงอ่ะเมย์เอาลูกน้องแล้วก็ทีมเข้าไปช่วยพี่เอ เอรู้สึกว่าเอไม่ต้องร้องขอ พอมันงานด้วยกันจนรู้ใจแล้วอะตัวน้องเองเนี่ยอยากจะช่วยโดยที่เขาอะก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราอะจะขอความช่วยเหลือโดยที่ใจจริงเราก็อยากให้เขาช่วย แต่อันนี้คือเขาอะพูดมาเองเลย มันเกิดความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อุ่นใจจังเลยอะที่มีเพื่อนร่วมงานที่ทำธุรกิจด้วยกันอะคอยเป็น backup ให้ตลอดค่ะ
ขอบคุณมากครับ มากเอขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้องเมย์
ค่ะ
ขอบคุณครับ